ก็สวัสดีนักศึกษานะครับสำหรับ วันนี้นะครับเราก็มาพูดกันต่อในส่วนของฟังก์ชันที่เกี่ยวข้อง กับในเรื่องของการค้นหาข้อมูลนะครับ ที่เราเรียกว่าเป็นฟังก์ชันพื้นฐานเนาะที่เรียนผ่านไปนะครับในในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะมีตั้งแต่ฟังก์ชันพื้นฐานนะครับ sum min max นะครับ average count นะครับฟังก์ชันที่ใช้ในการนับข้อมูลนะครับแล้วก็มีอีกหลากหลายฟังก์ชันที่ เราเอามาประยุกต์ใช้ในการทำงานได้นะครับ ในส่วนของสัปดาห์ที่ผ่านมาเรามีการพูดถึงในส่วนของการใช้งานฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการพิจารณาเงื่อนไขนะครับ แล้วก็ ฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องกับข้อความนะครับ ฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องกับวันที่เวลานะครับและในส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการค้นหาข้อมูลนะครับ ซึ่งฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องกับการค้นหาข้อมูลจริงๆเรามีทั้งหมด สาม ส่วนนะหรือ สาม ฟังก์ชันหลักๆนะครับ ก็คือมีฟังก์ชัน lookup นะครับ ก็คือฟังก์ชันในการค้นหา นะครับ ฟังก์ชัน VLOOKUP นะครับ ก็คือการค้นหาข้อมูลในแนวดิ่งนะครับ ในแนวตั้ง แล้วก็เป็น HLOOKUP นะครับ ก็คือการค้นหาข้อมูลในแนวนอนนั่นเองนะครับ ทีนี้ในในส่วนของรูปแบบนะครับ ถ้าเราพิมพ์เท่ากับนะครับ ตามด้วยชื่อฟังก์ชันเนาะนะครับ lookup เนี่ย ท่านก็จะพบว่านะครับ ในส่วนของฟังก์ชัน lookup เองเนี่ย มันจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนแรกก็เราเรียกว่าเป็น lookup value นะครับ ก็คือส่วนที่เป็นค่าค้นนะครับ อันที่สองเป็น lookup vector นะครับ ก็คือส่วนที่เราจะเป็นเงื่อนไขนะครับ หรือว่าช่วงของการค้น แล้วก็อีกส่วนก็คือส่วนของการ response แต่ว่าเป็นการแสดงผลกลับในส่วนของผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการค้นคำค้นในส่วนของ lookup value นะครับ เบื้องต้นเนาะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตรงกรอบสีตรงนี้นะครับ เห็นอยู่นะครับ ในส่วนของกรอบตรงนี้คืออะไรนะครับ สมมุติว่านะครับนักศึกษามีข้อมูลอยู่นะครับ เป็นแบบนี้เนาะ F ของเรามีเป็นรหัสสี สี่จุดหนึ่ง สี่ สี่จุดหนึ่งเก้า ตึ๊ดๆๆ บลาบลาแล้วก็มีส่วนของ color หรือว่าสี นะครับ ทีนี้ถ้าเราบอกว่าเราต้องการค้นหาข้อมูลที่ สี่จุดหนึ่งเก้า ว่าเป็นรหัสสีของอะไรนะครับ เราก็จะพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับก่อนนะครับ ตามด้วยชื่อฟังก์ชันก็คือ lookup ปกตินะครับ นะครับ ตามด้วยข้อมูลที่ต้องการจะค้น สมมติว่าต้องการรหัส สี่จุดหนึ่งเก้า เราก็จะใส่รหัส สี่จุดหนึ่งเก้า เข้าไป นะครับ แล้วก็ตามด้วย ช่วงแรกก็จะเป็นเขตข้อมูลของการค้นนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ ช่วงที่เป็น เอ สอง โคลอนถึง เอ หก นะครับ ความหมายก็คือเป็นการคลุมในส่วนของสีฟ้านะครับ อีกส่วนนึงก็คือส่วนของการ return ค่าผลลัพธ์ที่ต้องการจะให้แสดงผลนั่นเอง เราก็จะเอาเมาส์คลุมอีกส่วนหนึ่งก็คือ บี สอง ถึง บี หก นะครับ ทีนี้โจทย์แรกที่อาจารย์เอามาให้ดูเนี่ย ก็จะเป็นโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของค่าที่เป็นค่าที่เดี๋ยวต้องสังเกตเองนะครับ เป็นค่าที่พอดีเนาะ ถ้าเราดูในตัวอย่างนะครับจะเห็นว่า สี่จุดหนึ่งเก้า จะตรงกับค่าที่เป็น orange นะครับ ก็คือสีส้มนะครับ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่เรารันนะครับ จากการใส่คำสั่ง lookup ไปแล้วเนี่ย ก็จะได้เป็น orange ตามรูปเลย ทีนี้ถ้าในกรณีเราเกิดใส่ค่าแล้วค่ามันไม่ตรงนะครับ อย่างเช่น เราใส่ค่าไปเป็นห้านะครับ ห้าจุดหนึ่งแปด อ่า ห้าจุดหนึ่งแปด นะครับอ่าทุกทีนะครับ ห้าจุดหนึ่งแปด โอเค จะสังเกตเนาะ ห้าจุดหนึ่งแปด ใกล้เคียงกับค่าอะไรครับ ห้าจุดหนึ่ง เท่าไหร่ครับ ห้าจุดหนึ่งเจ็ด เดี๋ยวเราลองดูผลลัพธ์เนาะว่าการที่เราใส่ค่าที่ใกล้เคียงกับค่าที่มีอยู่ในช่วงของตารางเนี่ยโดยเฉพาะเราใส่ค่าที่มากกว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรนะครับพอเรากด enter ปุ๊บสีที่ได้ออกมาจะเป็นสีอะไรครับสีเหลืองแสดงว่า ห้าจุดหนึ่งแปด นะครับเป็นค่าที่ใกล้เคียงกับ ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดหนึ่งเจ็ด มันก็เลยดึงผลลัพธ์ที่เป็น ห้าจุดหนึ่งเจ็ด ก็คือ yellow เนี่ยมาแสดงผลแต่เคสนี้ให้สังเกตดีๆนะครับว่า ห้าจุดหนึ่งแปด มันมากกว่า ห้าจุดหนึ่งเจ็ด เนาะทีนี้เราทดลองอีกอันหนึ่งก็คือ ห้าจุดหนึ่งหก นะครับพอเราใส่ ห้าจุดหนึ่งหก ผลลัพธ์น่าจะเป็นสีอะไรครับในความคิดเราน่าจะเป็น yellow ไหมเพราะมันใกล้กับ ห้าจุดหนึ่งเจ็ด ลองดูนะครับคำตอบก็คือเป็นสีอะไรครับสีส้มนะครับหรือว่า orange นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราค้นนะครับเราจะยึดแบบนี้เลยนะครับสิ่งที่เราค้นเนี่ยนะครับถ้าค่าข้อมูลเนี่ยนะครับมันมากกว่าค่าที่อยู่ในช่วงเราจะหยิบอันนั้นนะครับมาเป็นคำตอบแต่ถ้ามันน้อยกว่ามันก็จะเข้าสู่กระบวนการอื่นก็คือเข้าสู่ในช่วงของข้อมูลถัดไปซึ่งไม่ใช่ตัวนั้นนั่นเองนะครับมันก็จะบีบค่าที่มันต้องบอกว่าค่าที่มันมากกว่าค่าที่อยู่ในช่วง ทีนี้ถ้าสมมุติเราเปลี่ยนจาก ห้าจุดหนึ่งหก เนาะนะครับ ห้าจุดหนึ่งหก มันมันดันไม่ใกล้สีเหลืองนะครับมันไปใกล้กับสีอะไรครับสีส้มถ้าสมมติอาจารย์แก้เป็นศูนย์แก้เป็นศูนย์เนาะซึ่งการใส่ศูนย์ลงไปเนี่ยก็จะสังเกตว่าศูนย์เป็นค่าที่น้อยกว่าช่วงข้อมูลสีฟ้าที่เขียนอยู่เพราะฉะนั้นผลลัพธ์จะเป็นอะไรคำตอบก็คือผลลัพธ์ก็จะเป็น sharp n ทับ a นะครับผลลัพธ์ที่เป็น sharp n ทับ a หมายความว่ามันไม่สามารถที่จะ refer ค่าได้แสดงว่าค่าข้อมูลที่ใส่ไปค้นนะครับอย่างน้อยก็ต้องมากกว่าค่าข้อมูลที่ปรากฏอยู่ในช่วงของข้อมูลที่ต้องการจะค้นหา เพราะ lookup เนี่ยมันมีข้อดีก็คือมันสามารถหาค่าที่อยู่ใกล้เคียงกันได้นะครับอาจารย์ขออนุญาตแก้เป็นสมมติอาจารย์เลือกเป็นแปดคิดว่าผลลัพธ์เป็นอะไรนะครับถ้าเป็นแปดก็เอ่อแปดมากกว่าตัวที่มากที่สุดก็คือ หกจุดสามเก้า ผลลัพธ์ก็น่าจะเป็นอะไรครับน่าจะเป็นสีฟ้าถ้าเราใส่ข้อมูลลงไป อ่านะครับเป็น blue แบบนี้นะครับอันนี้พอจะเข้าใจ step ในการทำเนาะ นะครับเรามีสีที่ พอดีนะครับรหัสสีที่พอดีค่าของข้อมูลที่พอดีและค่าของคนที่สูงมากนะครับอีกอันนึงลองหาค่าว่าถ้าสมมติเราจะหาชิ้นส่วนหมายเลขหนึ่งสองหกจะตรงกับราคาเท่าไหร่เหรียญนะครับคำตอบถ้าเราพิจารณาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอ๋อมันตรงกับสามสิบสามเหรียญนะครับเราลองมาใส่ คำสั่งดูนะครับเป็น lookup นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับแล้วก็ใส่ช่วงเข้าไปนะครับอันแรกคือช่วงค้นครับ เอ สิบเอ็ด ถึง เอ สิบห้า ส่วนที่สองก็จะเป็นเอ่อเป็นช่วงที่เราทำไมครับใช้ในการ แสดงผลลัพธ์นะครับก็คือ บี สิบเอ็ด ถึง บี สิบห้า นะครับมันผลลัพธ์ก็คือสามสิบสามเหรียญตามที่เรามองไว้นักศึกษาหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอออาจารย์ทำไมข้อมูลอาจารย์น้อยจังต้องบอกแบบนี้นะครับถ้าเราเรียนนะครับเราก็จะเป็นข้อมูลตัวอย่างแต่ถ้าเราสอบเนี่ยนะครับหรือเราไป practice เราไปปฏิบัติข้อมูลเราก็จะมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะไปทดลองนะครับใช้กับข้อมูลปริมาณมากๆได้อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการค้นหาข้อมูลได้ได้ค่อนข้างสะดวกขึ้นนั่นเอง สำหรับ สอง ตัวอย่าง lookup นักศึกษามีคำถามไหมครับ lookup อ่าถ้าไม่มีคำถามนะครับ อาจารย์ขออนุญาตขยับมาที่ฟังก์ชันถัดมานะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ชื่อว่า VLOOKUP นะครับในส่วนของฟังก์ชัน VLOOKUP นะครับ ถ้าเราพิมพ์คีย์ข้อมูลเข้าไปเนาะ VLOOKUP ในส่วนของ VLOOKUP นะครับ มันจะแบ่งข้อมูลออกเป็นด้วยกัน สี่ ส่วนหลักๆนะครับ ซึ่งสี่ส่วนแสดงว่าใช้เครื่องหมายคอมมาเนี่ยนะครับ หรือว่าลูกน้ำทั้งหมดสาม สามที่นะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนของค่าค้นครับ เราต้องการค้นอะไรเราก็จะใส่ค่าเข้าไป ส่วนที่ สอง มันใช้คำว่า table array นะครับ table array ก็คือช่วงของข้อมูลที่ต้องการจะค้น อันที่ สาม เราเรียกว่าเป็น index number หรือหมายเลขของคอลัมน์ที่ต้องการจะ return นะครับ เวลาเรานับครับ เห็นไหมครับ เรามีข้อมูลที่เป็นตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งเรานับเป็นคอลัมน์ที่หนึ่ง ค่าน้ำมันเรานับเป็นคอลัมน์ที่ สอง แล้วก็ค่าโทรศัพท์เรานับเป็นคอลัมน์ที่ สาม มันจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะ มันถูกวางไว้ตรงไหนก็แล้วแต่ เช่นมันอาจจะไม่ได้เริ่มที่คอลัมน์ A แต่ตรงไหนที่เป็นคอลัมน์แรกเราจะเรียกว่าเป็นคอลัมน์หมายเลขหนึ่ง ค่าน้ำมันนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นคอลัมน์หมายเลขสองหมายเลขสามไล่ไปแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ต้องการค้นตำแหน่งเพื่อหาค่าโทรศัพท์ ค่าโทรศัพท์อยู่ในคอลัมน์ที่ สาม ตรงนี้ครับ ส่วนที่ สามก็จะใส่เลข สาม ลงไป นะครับ ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็น range lookup ก็คือ เราเรียกว่าค่าตรรกะที่เราใส่นะคะซึ่งก็จะมีด้วยกัน สอง ค่าเนาะอะไรก็แล้วแต่ในโจทย์ถ้าเราพูดถึงค่าตรรกะ มันก็จะมีค่าจริงกับค่าเท็จเป็นหลักครับ ซึ่งค่าจริงก็คือค่าที่เราทำไมครับ ยอมรับได้เนาะซึ่งจะต้องเป็นค่าที่เขาเรียกว่าค่อนข้างจะเหมือนเป๊ะนะครับกับส่วนที่เป็นค่าค้นนะเหมือน lookup เมื่อกี้เนี่ยครับค่าใกล้เคียงไม่เอา แต่ถ้าเราเลือก false เมื่อไหร่เนี่ยค่าใกล้เคียงเราก็เอาสำหรับการประประมวลผลนะครับอ่าเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูในตัวอย่างเนาะตอนนี้ในตัวอย่างของเรานะครับอ่าเรามีตารางอยู่ สอง ส่วน เราอยากจะเห็นในส่วนของสวัสดิการนะครับ เห็นในส่วนของสวัสดิการ ค่าโทรศัพท์นะครับ จากตารางที่อยู่อาจารย์ไฮไลท์ไว้เป็นสีหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นสีเหลืองตรงนี้นะครับ ตารางจะอยู่ฝั่ง ขอขออนุญาตเป็นฝั่งซ้ายมือนะครับ แล้วก็ส่วนที่ต้องการจะแสดงผลจะอยู่ในตารางฝั่งขวามือนะครับ เขาบอกว่าเขาต้องการ search จากตำแหน่งใช่ไหมครับ เราก็ใส่ฟังก์ชันลงไปนะครับ VLOOKUP นะครับ VLOOKUP เนาะ VLOOKUP อะไรนะครับ VLOOKUP ที่ตำแหน่งครับ แล้วก็จะมามาคลิกในส่วนของช่องตำแหน่งเนาะ เพราะว่าพวกนี้ครับค่าน้ำมันหรือค่าโทรศัพท์จะ vary หรือเปลี่ยนตามในส่วนของตำแหน่งของผู้บริหารเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ไว้ที่เท่ากับ VLOOKUP ไอ สอง นะครับ แล้วก็ใส่ลูกน้ำนะครับ ช่วงเราก็เอาเมาส์ครับมาคุมช่วงข้อมูลเนาะ อันนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ เอ สิบเก้า จนถึง C เท่าไหร่ครับ ซี ยี่สิบสาม จบ สอง ส่วนแล้วคั่นด้วยเครื่องหมายอะไรนะครับ ลูกน้ำมา สอง ที่แล้วเนาะ ส่วนที่ สาม คือส่วนของการแสดงผลลัพธ์ครับ ค่าโทรศัพท์อยู่ในคอลัมน์ที่ สาม เราใส่หมายเลขอะไรครับ หมายเลขสาม แล้วก็ใส่ค่าตรรกะลงไปนิดนึงนะครับ อย่างเช่นค่า false นะครับเนี่ยครับ ค่า true จะเลือกค่าที่ตรงกันที่ใกล้เคียงนะครับ ส่วนค่า false เราเลือกค่าที่เหมือนกันทุกประการนะครับ ขออนุญาตเลือกเป็น false เนาะ แล้วก็ใส่วงเล็บปิดให้เรียบร้อยนะครับ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเห็นไหมครับ เราก็จะได้ refer ว่า อ๋อ ถ้าเป็นผู้บริหารนะครับ ค่าน้ำมันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ กี่บาทครับ หนึ่งหมื่น บาทเห็นไหมครับ refer ไปละเรียบร้อยนะครับ ถ้าเราอยากจะ copy สูตร อย่าลืมครับ เวลาเรา copy สูตรเนาะบางอย่างมันคือ standard ของตัวตาราง ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้เราก็ต้องใส่เครื่องหมายอะไรครับ เครื่องหมาย dollar sign นะครับ ล็อกตำแหน่งของตารางไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มันขยับไปไหน แล้วเราถึงจะทำการคัดลอกลงมานะครับ เราก็จะได้ในตำแหน่งผู้จัดการแผนกโอเค ได้ค่าโทรศัพท์อยู่ สี่พัน บาทนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการจะใช้งานนั่นเอง อันนี้เป็นฟังก์ชันพื้นฐานนะครับ ในส่วนของการค้นหาข้อมูลในแนวตั้งนะครับ เพราะว่าหัวตารางมันอยู่ข้างบนเห็นไหมครับ ซึ่งก็จะกลับกันกับอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนตารางจะอยู่ในส่วนของแนวนอนก็คือส่วนของอะไรครับ แถว แบบนี้เราจะใช้คำสั่งชื่อว่า hlookup นะครับ เราพิมพ์เลยครับ เท่ากับ hlookup นะครับเอ่อ hlookup นะครับ ก็ยังคงมีโครงสร้างเหมือนเหมือนคล้ายๆกับเอ่อ vlookup ครับ เพียงแต่ต่างกันที่ว่าเมื่อกี้เราเลือก index number ของคอลัมน์ แต่อันนี้เราก็จะเลือก index number ของแถวครับอ่าเพราะฉะนั้นส่วนค้นก็อยู่ด้านหน้าครับ อันนี้ก็จะเป็น i ยี่สิบแปด ใช่ไหมครับ เขตข้อมูลแล้วก็เมาส์คุมครับ คุมเขตข้อมูลเนาะ เสร็จแล้วเราก็ดูว่าเราจะ return ค่าอะไร เช่น เราบอกว่าเราต้องคืนค่าสวัสดิการค่าโทรศัพท์ อ่า ค่าโทรศัพท์อยู่ในแถวที่ หนึ่ง สอง สาม ไม่ใช่แถวที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ดูดีๆนะ ตำแหน่งคือแถวที่ หนึ่ง ครับ ค่าน้ำมันคือแถวที่ สอง แล้วก็ค่าโทรศัพท์จะเป็นแถวที่ สาม เราก็เลยใส่ เลข สาม เหมือนกันนะครับ ใส่ค่าตรรกะเข้าไปเป็นค่า false เพื่อความสะดวกนะครับ เราก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้ อ่า ผลลัพธ์เช่นเดียวกันครับ แล้วแต่มุมมองแล้วก็การจัดรูปแบบของตารางนะครับ อาจารย์ใส่เครื่องหมาย dollar sign เพื่อล็อกตำแหน่งนะครับของข้อมูลไม่ให้ขยับเขยื้อนเยอะนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ประมาณนี้นะครับสามีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของตัวอย่างการใช้งานฟังก์ชันที่ชื่อว่า lookup นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันอะไรนะ เมื่อกี้นี้ v เลยนะครับ v lookup ใช่ไหมครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น h lookup นะครับอ่ะขออนุญาตขยับมันลงมามองไม่ค่อยเห็นนะครับอ่าในส่วนของ lookup เป็นการค้นหาข้อมูลนะครับ ค้นหาข้อมูลเนาะ โดยรูปแบบครับมันมีด้วยกัน สาม ส่วนก็คือเท่าอ่ารูปแบบฟังก์ชันคือเท่ากับตามด้วยชื่อฟังก์ชันก็คือ lookup ใช่ไหมครับ อันแรกก็จะเป็นเอ่อ lookup value เนาะนะครับ lookup value นะครับ อันที่สองก็เป็นลักษณะของคล้ายๆกับเป็น lookup range นะครับ หรือว่าช่วงนั่นเองนะครับ lookup range อันที่สามก็คือเป็น lookup ในส่วนของ result นะครับ ใส่เป็น result ก็ได้ง่ายนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ pattern ก็จะไม่ซับซ้อนมากนะครับสำหรับ lookup นะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะสำหรับ hlookup คือการค้นหาข้อมูลนะครับการค้นหาข้อมูล ในแนวตั้งนะครับ ในแนวตั้งนะรูปแบบก็เท่ากับนะครับ ตามด้วยชื่อฟังก์ชันก็คือ v v v lookup นะครับ แล้วก็ค่าค้นครับ ส่วนแรกก็จะเป็นค่าค้นก็คือค่าค้นหานั่นเอง ส่วนที่สองก็คือช่วงค้นนะครับ อันที่สามก็คือเอ่อหมายเลขนะครับของคอลัมน์แล้วก็ส่วนที่สี่ก็คือค่าตรรกะอย่าลืมค่าตรรกะมีสองค่านะครับ นี่นะครับ HLOOKUP เหมือนกันไหมนะครับเขาบอกว่ามันก็คือการค้นหาข้อมูลครับการค้นหาข้อมูลแต่เป็นแนวอะไรครับ ในแนวนอนนะครับ แนวนอนหรือว่าแนวแถวนั่นเองนะครับอันนี้ก็เท่ากับ เอ่อ HLOOKUP นะครับตามด้วยค่าค้นนะครับ ตามด้วย ช่วงค้นหา ตามด้วยหมายเลข แถวตามด้วยค่าตรรกะนะครับอ่าเป็นแบบนี้ นะครับรูปแบบฟังก์ชันก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับสามสูตรในในส่วนของตรงนี้นะครับ ทีนี้เราไปดูตัวอย่างแรกนะครับ ในตัวอย่าง example ที่หนึ่งเนาะ example ที่หนึ่งบอกว่าเขาต้องการใช้ VLOOKUP ในการดู point คะแนนนะครับสมมุติเป็นแบบนี้เนาะ เราก็ใช้เท่ากับนะครับ VLOOKUP นะครับ VLOOKUP นะครับ แล้วก็เขียนข้อมูลก็ แอล สอง ครับ Liverpool เป็นผลลัพธ์เรากรอกไว้แล้วใช่ไหมครับ เขียนข้อมูลแล้วก็เมาส์มาคุมครับปื้อนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วย point เนี่ยอยู่ในคอลัมน์ที่ไหนเรานับทีมเป็นคอลัมน์ที่หนึ่ง play เป็นคอลัมน์ที่สอง won เป็นคอลัมน์ที่สาม down เป็นคอลัมน์ที่สี่ loss เป็นห้า fall เป็นหก agent เป็นเจ็ดแล้วก็เอ่อ จี ดี เป็นแปดส่วน point เป็นเท่าไหร่ครับเก้าใส่เก้าครับ แล้วก็ใส่ค่าตรรกะลงไปให้เรียบร้อย ผลลัพธ์ก็คือถ้าเป็นลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลผลลัพธ์ก็เป็นเท่าไหร่ครับสามสิบเท่าไหร่ครับสามสิบสี่แบบนี้นะครับแมนเชสเตอร์ล่ะนะครับเท่ากับอาจจะใช้วิธีการคัดลอกได้ไหมได้นะครับ แต่อย่าลืมใช้ dollar sign ล็อกนะครับในกรณีที่เรามีหลายช่องนะครับ ปึ๊บ นะครับ ถ้าเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ไหนนะ ตัวนี้นะครับก็ได้หมายเลข สิบหก เห็นไหมครับ ก็สะดวกขึ้นเวลาเราจะเลือกค้นหานะครับ สำหรับตัวอย่างถัดมานะครับ ในตัวอย่างแรกมีคำถามไหมครับ ไม่มีนะครับ เราแค่ทดลองใช้ ตัวอย่างถัดมาเราบอกว่าเราอยากจะดูในส่วนของพลิกนะครับ เอ๊ะถ้าเป็น name พลิกนะครับ ถ้าเป็น name ที่ชื่อพลิกเนี่ย sale amount เท่ากับเท่าไหร่นะครับคำตอบคำตอบก็คือถ้าเลือกเซลล์พลิก sale amount ต้องเข้าเท่ากับห้า ห้า ห้า เก้า หนึ่ง หก ศูนย์นะครับ แล้วก็พิมพ์เท่ากับ อันนี้สังเกตเนาะว่า ด้านบนเนี่ยครับเห็นไหมครับด้านบน อันนี้คือหัวตารางนะ name employee ไอ ดี เพราะฉะนั้นอันนี้ใช้ VLOOKUP ได้เลยนะครับ VLOOKUP คลิกนะครับ แล้วก็เขียนข้อมูลนะครับอ่า แล้วก็เงื่อนไขก็คือ name เป็นหนึ่ง employee ไอ ดี เป็นสอง สาม สี่ และห้า นะครับ ใส่ค่าตรรกะเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ ผลลัพธ์ก็ได้เป็นไปตามที่เราเลือกไว้ไหมครับ อันนี้แค่ apply โจทย์ใช้ดูนะครับ อันที่สามเป็นฟังก์ชันเอ่อ HLOOKUP นะครับอ่า HLOOKUP ก็คล้ายๆกันครับ เท่ากับ HLOOKUP นะครับ ปึ๊บค่าค้นอยู่ในช่อง สี่สิบ นะครับ ช่วงค้นคือ นี่ครับ ก็เขาเมาส์คุมเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น sale amount ก็คือหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ใส่ค่าลงไป ใส่ค่าตรรกะลงไปนิดนึงก็ได้นะครับ เพื่อให้สูตรเราสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ ส่วน Product ก็คล้ายๆกันครับ Product ขออนุญาต ล็อกเซลล์ไว้นะครับ ถ้าเป็นตัว Product น่าจะ อ่าโทษทีนะครับ ลืมล็อกตำแหน่งคลิกไว้ด้วยนะครับ ก็คือ สี่สิบ โอเค อ่าล็อกใหม่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ อันนี้เราแก้ในส่วนของ return ค่านิดนึงแล้วกันนะครับ Product จะอยู่ในคอลัมน์ สี่ เราเปลี่ยนจาก ห้า เป็น สี่ ครับ ผลลัพธ์ก็จะได้ สี่ แล้วก็มาดูครับ คลิกอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่า เนี่ยครับ เห็นไหม คลิกนะครับ ก็ ห้าห้าเก้า หนึ่งหกศูนย์ แล้วก็ type เป็นอะไรครับ Product ประเภท สี่ นะครับ ก็สะดวกนะครับในการที่เราจะมาประยุกต์ใช้นั่นเอง เราสามีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นนี้ไหมครับ เกี่ยวกับฟังก์ชัน lookup มีไหม อันนี้ยังไม่มีเนาะ ขออนุญาต stop นะครับ